สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนหวยไทยญ้อพารวยทุกท่านนะครับ ก็ หลังจากที่แอดไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ มา2 วัน 3 วันแล้วนะครับ ก็เนื่องจากนะครับภารกิจงานต่างๆนะครับเนาะ การเวลานะครับ มันมีเวลาน้อยนะครับแอดเลยไม่ได้ลงให้นะครับ ก็อันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษสมาชิกจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็จะมาลงชุดนะครับ2ตัวบน ตรงโต๊ะให้นะครับ เนาะ ก็ จากงวดที่แล้วนะครับ ก็เข้า67นะครับ ก็งวดนี้นะครับแอดจะมาจับให้นะครับ แล้วก็ ส่วนคลิปหน้านะครับแอดจะลงแต้ม110หน่วยให้นะครับ เพราะว่ามีสมาชิก FC หลายๆท่านขอมานะครับ แต่แอดยังไม่ได้ลงให้เลยนะครับ เวลาก็กระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับเนาะ อันนี้แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยสมาชิกทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามนะครับสำหรับท่านที่รอคอย ชุด สรุป3ตัวบนอยู่นะครับ ก็ ทนรออีกนิดนึงนะครับแอดกำลังเร่งมือทำให้นะครับ ถ้าเกิดว่า เร่งมือไปมากๆ ก็เดี๋ยวจะจับเลขมันผิดคาดเคลื่อนไปนะครับ ก็ ขออภัยนะครับเนาะก็ขอให้สมาชิกเข้าใจด้วยนะครับ ก็ ส่วนตัวแอดนะครับแอดก็ต้องลงดึกต่อนะครับ ลงจนถึงโน่นนะครับ จนถึงสงกรานต์เลยนะครับ ก็อยู่ดึกยาวนะครับ เนาะก็ต้องอยู่ทดแทนคนที่เขา กักตัวนะครับ แล้วก็คนที่ติดโควิดไปนะครับ ก็ต้องทำหน้าที่แทนนะครับ หลายๆอย่างเนาะ อ่ะนะครับ ก็สำหรับ ชุด2ตัวบนตรงโต๊ะนะครับ ชุดนี้นะครับก็เอามาจาก10หน่วยนะครับ ที่แอดลงให้นะครับ สูตร A กับสูตร B มาชนกันนะครับ มาจับนะครับเนาะ ก็ จาก งวดที่ผ่านมานะครับ ผลก็เข้านะครับ67 ตรงๆนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ10หน่วยบนนะครับ ไปครับ
อ่ะมาครับ ก็มาดูนะครับเด่น10หน่วยบนสูตร A นะครับเนาะก็จากสถิตินะครับก็เดินดีมาตลอดนะครับยังไม่หลุดนะครับเนาะ แล้วก็หวังว่าคงไม่หลุดนะครับขอให้มันเดินต่อไปนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเด่น9 2 5 5 3 6นะครับผลออก8 6 7นะครับผ่านเนาะ งวดนี้นะครับ เด่นนะครับ8 7 4 2 0นะครับเนาะ ก็ พิจารณาเอานะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นเด่น10หน่วยบนนะครับ สูตร B นะครับ สูตรนี้ก็เดินดีเหมือนกันนะครับ เดินดียาวๆนะครับ ก็ขอให้เดินดีต่อไปนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็เด่น03678นะครับ ก็ผลออกนะครับ67นะครับ ก็ผ่านเนาะส่วนงวดนี้นะครับ เด่น03678นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาจับคู่2ตัวบนตรงโต๊ดกันนะครับเนาะเดี๋ยวไปชมกันครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาจับนะครับ คู่เด่น2ตัวบนตรงโต๊ดนะครับงวดวันที่1นะครับ เดือน4ปี65นะครับ ระหว่าง87420นะครับกับ03678นะครับ เนาะก็คู่เด่นนะครับ เลขตัวชนนะครับ ก็ชน078นะครับ ชน3ตัวนะครับงวดนี้ คู่เด่นนะครับแอดคัดมาให้แล้วนะครับเนาะก็จะเด่นนะครับ80 83 86 87นะครับ70 73 76 40นะครับ47 48 20 27 28 03 06 00นะครับ แล้วก็7788นะครับเนาะ ก็ขอให้สมาชิกนะครับ พิจารณาเอานะครับ ก็ผิดถูกนะครับ ยังไงก็ขอให้ว่ากันไปตามสูตรนะครับ อย่าว่าแอดนะครับ สำหรับชุดที่แอดคัดเลือกมาให้นี้ก็คือ ชุดที่เด่นนะครับแอดดึงเด่นมาจากเลขตัวชนนะครับ078นะครับ ก็ ให้สมาชิกเอาพิจารณาเอานะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับก็ที่มันชน3กับ6นะครับ มันออก67นะครับเนาะก็มาตัวหนึ่งนะครับ แต่งวดนี้นะครับก็พิจารณานะครับ078นะครับ ก็แอดดึงเด่นมาให้แล้วนะครับ ยังไงก็ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ